The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
เอาละครับตอนนี้เราจะมากันที่ดาราพาสยองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของพี่ชมพูฟรุตตี้นะครับเรื่องของวิญญาณในโรงแรมสวัสดีครับพี่ชมพู
สวัสดีครับ
นะครับสบายดีครับพี่
สบายสบายครับไม่สบายต้องนอนโรงพยาบาล
โอ้นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากที่มีโอกาสได้คุยกับพี่ชมพูนะครับหลังจากที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันตอนสมัยที่เป็นนายที่ช็อกเตลิดเปิดโลง
โอ้โห
โอ้นั่นมันหลายปีแล้วนะพี่
เอ๊ะตอนนั้นพี่เกิดไม่ทัน
โอ้โหนั่นนานมากอะน่าจะมีประมาณอย่างน้อยก็น่าจะ10 ปีครับพี่
ได้ครับ
นะครับประสบการณ์ในคืนนี้เห็นพี่ชมพูบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมแห่งหนึ่ง
อ่าฮะใช่ครับ
อยู่ในกรุงเทพ
ใช่
นะครับอยู่แถวไหนครับพี่
อยู่แถวแถวกลางใจกลางเมืองนั่นแหละครับ
อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ
อือหือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าย้อนกลับไปวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ได้ครับได้ อะไรนะครับ
เหตุการณ์ถ้าย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรบ้างครับพี่
คือตอนนั้นวงดนตรีวงฟรุตตี้ยังเล่นอยู่นะครับ
อืม ครับ
ยังเล่นอยู่ในผับในดิสโกเทคเนี่ย
อืม
ก็ ทุกๆเย็นวัน จันทร์วันอังคารเนี่ยเราก็จะมีซ้อมต่อเพลงใหม่กัน
อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะนัดกันตอน5 โมงเย็นครับ
อืม
ซ้อมกันถึงประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
วันนั้นเนี่ยก็มาซ้อมกันตามปกติ
อืม
ทีนี้เวลาซ้อมเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่อยู่แต่ละคนก็คือเพื่อนๆก็จะอยู่บนเวทีกัน
ครับ
อย่างคุณปิงอย่างเงี้ยเขาก็เล่นเบสอยู่บนเวทีมือกลองคีย์บอร์ดนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็พี่เนี่ยจะนั่งอยู่ตรงฟลอร์
อืม
ตรงโซฟานะครับ
ครับ
แล้วก็คอยฟัง sound ด้วยว่ามีใครเล่นตรงไหนยังไงถูกผิดไม่ถูกอะไรยังไงก็ช่วยกันฟัง
อืมอืม ครับ
ทีนี้ ไอสมัยก่อนเนี่ยที่เวลาเล่นเนี่ยบูธบนเวทีเนี่ยมันจะมีบูธดีเจ
อืม
นะครับสมัยนั้นเป็นช่วงที่มีการเป็นคาบเกี่ยวระหว่างวงดนตรีเล่นสลับกับเปิดแผ่น
ครับ
ก็บูธดีเจเนี่ยเขาจะมีกระจกครับ
อืม
มีกระจกเป็นแนวตั้ง
อืมอืม
เป็นเรียงเป็น แนวโค้งครึ่งวงกลมนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ทีนี้พอพี่นั่งอยู่ตรงฝั่ง ตรงข้ามกับบูธดีเจเนี่ยก็จะเห็น
ครับ
ข้างหลังซึ่งมันเป็นประตูทางเข้า
อืม
ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีพนักงานซึ่งเขาเดินเข้ามา
ครับ
ทีละคนสองคน
อืม
นะครับเพื่อที่จะมาเตรียม จัด เคาน์เตอร์บาร์หรือว่าจัดตรง ที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
พนักงานผู้หญิงก็จะมาแล้วก็เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งหน้าแต่งตัว
อืม อืม
ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ
พนักงานเริ่มเดินเข้าเดินเข้าพี่มองจากกระจกพี่ก็จะเห็นแล้วก็จะจำได้ครับคนนั้นติดต้อยหน่อยแหววอะไร
อืม ครับอืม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 
อย่างเงี้ยก็เดินเข้ามามีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วประมาณในสักทุ่มครึ่งได้
อืม
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวลงมาถึงประมาณสัก เกือบกลางหลัง
ครับ
นะครับเลยบ่าไปหน่อยแล้วก็ใส่ชุดสีครีม
อืม อือฮึ
ลงมาแต่งตัวก็น่ารักดีครับ
ครับ
สวยแต่ว่าไม่ใช่เด็กๆนะครับเป็นผู้หญิงอายุสัก20เศษ
อืม ครับ
แต่พี่ไม่เคยเห็นหน้า
อืม
ไม่ใช่พนักงาน
ครับ
ทีนี้โดยที่เรา จะรู้กันเลยก็คือว่าบางครั้งเวลาเราซ้อมเนี่ยจะมีแฟนของใครคนใดคนหนึ่งในวง
อืม
มาหาตอนใกล้จะเลิกซ้อมเสร็จแล้วก็จะ ออกไปทานข้าวแล้วก็กลับมาเล่นอีกทีตอน
ครับ
3 ทุ่ม 3 ทุ่มคือ 4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม ครับ
ก็ พี่ก็นึกว่าคงจะเป็นพนักงานใหม่หรือไม่ก็คงจะเป็นแฟนของใครในวงเพราะไม่ใช่แฟนเราแน่
อือฮึ ครับ
ทีนี้พนักงานเนี่ยเวลาเดินลงมานะครับถ้าเข้าประตูเนี่ยหันหน้า หา วงดนตรีเนี่ยเขาจะเลี้ยวไปทางขวาเพราะว่า
อืม ครับ
ทางขวาเนี่ยจะเป็นที่ของพนักงานเขาไปเตรียมตัว
อืมอืม
ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นที่นั่งของแขก
ครับ
ซึ่งมันจะเข้าไปประมาณสัก10 เมตรแล้วก็ตัน
อืม
นะฮะทางซ้ายเนี่ย ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เดินลงมาแล้วเลี้ยวซ้ายครับ
ครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเนี่ยก็จะผ่านพี่
อืม
ผ่านหลังพี่เลยห่างประมาณสักเมตร2
ครับ
เมตรเนี่ย
อืมอืมอืม
เรียกว่าผ่านเฉียวๆเลย
อืม
พี่ก็เห็นในกระจกเพราะว่ากระจกเนี่ยมัน จะโค้งตาม บูธดีเจ
ครับ
ก็เห็นเขาเดินผ่านหลังพี่ไปแล้วก็เดินเข้าไปจน
อืมอืม
กลางๆนะฮะไม่สุดประมาณสัก
ครับ
4-5 เมตรหลังจากถัดหลังพี่ไป
อืม
พี่ก็เห็นก็มองดูสวยฮะ นะครับแต่ว่านั่นมองจากกระจกนะครับ
ครับ
ระหว่างที่กำลัง มองเนี่ยก็ร้องไปด้วยนะ
อืม
คือกำลังซ้อมอยู่ก็ร้องไปด้วย
ครับครับ
ก็ พอเห็นเขาเดินไปนั่งข้างหลังเนี่ย พี่ก็ หันพอเห็นเขาลงนั่งแล้วก็เลยหันไปมอง
อืม
ปรากฏว่าพอหันไปเนี่ยไม่มีคนเลย
ครับ อืม
ไม่มีใครเลย
อือฮึ
แล้วแบบ พี่ก็งงเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรที่
ครับ ไม่ได้คิดว่าเป็นผีเป็นวิญญาณอะไร
ไม่ได้คิด
อืมอืมอืม
คือคิดว่าเอ๊ะ
ครับ
เรามองจากกระจกเนี่ยมัน position มันผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มันอาจจะหลอกตา เออมันอาจจะหลอกตาเราหรือเปล่าอือฮึ
ฮะ ก็ พอมองหันไปไม่เจอปั๊บพี่ก็หันกลับมามองที่กระจกอีกปรากฏว่าก็ไม่มีแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะครับทีนี้ก็เลยมองในกระจกเนี่ยว่าเอ๊ะ ไอ้ตรงที่เขานั่งเนี่ยมันประมาณไหน
อืม
แล้วพี่ก็เลย พูดใส่ไมค์เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อืม
ทุกคนบนเวทีเขาก็หยุดพี่ก็เลยถาม
ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้มีใครเห็นผู้หญิงเดินผ่านหลังไปบ้างเปล่าวะ
อืมอืม
แล้วว่าไม่มีใครเห็น
ครับ
ครับพี่ก็เลย
คือทุกคนก็บอกว่าก็ไม่เห็นไม่รู้เออ
ไม่มีใครเห็น ถามนุถามปิงถามดิด
อือฮึ ครับ
ไม่มีใครเห็น
ครับ
ถามโลดโลดบอกไม่รู้ตากูสั้น
อืม ครับ
เขาสายตาสั้นด้วย
อ้อๆ
ก็เลยแบบลุกเดินให้เขาเห็นว่านี่เมื่อกี้นี่เดินลงมาก็ไปเดินเริ่มจากประตูเลยนะ
อือฮึ ครับ อืม
จากประตูมานี่เดินมาแล้วเลี้ยวซ้ายนะผ่านนี่มานะแล้วก็เดินมานั่งตรงเนี้ยแล้วพี่ก็ลงไปนั่งไอ้ตรงที่เขานั่งอ่ะ
ครับ อืม
นั่งให้แบบให้ปิงเขาดู ปิงดันเล่นทะลึ่ง <laughs> ปิงบอก เอ้า อยู่หลังมึงนั่นไง
อืม
โอ้โห หมอง
ครับ
พี่นี่แบบขนหัวลุกฟู
อ้อๆ
หน้าตาแบบ ถูกผีหลอกอ่ะคือไม่ได้ถูกหลอกตอนนั้นแต่ถูกปิงหลอกไง
ครับครับ อืม
ผีปิงหลอก
คือเขาอำเราแต่เราก็ตกใจ
เขาอำแต่ว่าไอ้เราเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันอะไรอะไรยังไงแปลกๆพอเขาบอกเฮ้ยอยู่หลังมึงนั่นน่ะที่คือพี่นึกว่าอยู่จริงๆไง
อืม เออ ครับครับ ครับ
นึกภาพออกมาว่าแบบเฮ้ยข้างหลังเรา มีอะไรอยู่
อืมๆๆๆ
หน้าที่แบบ
ครับ
ตาแบบเฮ้ยแล้วพี่วิ่งกระโจนเข้าไปหาเพื่อนเลยอ่ะ
อืมครับ
ปิงบอกเฮ้ยจริงเหรอบอกจริงดิกูเชื่อแล้วกูเชื่อแล้วเห็นหน้ามึงเมื่อกี้
อ้อๆ
เสร็จแล้วพี่ก็เลยแบบนั่งคุยกันไงพี่บอกเฮ้ยไม่ซ้อมแล้วไม่ซ้อมไม่ซ้อมจริงๆ
ครับ อื มๆ
ซ้อมไม่ไหวแล้วกลัว ก็เลยคุยกับปิงคุยกับเพื่อนเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย
อือฮึ ครับ
เฮียเจ้าของ เขามา
อืม
ก็เลยบอกเฮียครับเฮียครับเมื่อกี้ผมเจออย่างนี้เฮียบอกเอ้าเพิ่งเจอเหรอ
ครับครับ อ้าว คือเฮียบอกอย่างงี้เลย
เฮียบอกเพิ่งเจอเหรอ
อืม
พี่ก็บอกอ้าวทำไมล่ะครับเฮียโอ้ยเฮียเจอทุกคืน
อืม
บอกเฮ้ยจริงเหรอเฮีย ก็เนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยที่เซ้งมาทำเนี่ยนะ
ครับ อืม
โอ้โหแบบคืนแรกก็แบบพอ เมื่อก่อนเนี่ยบาร์มันจะปิดตี
ครับ
3 นะครับ
อืม
พอตี 3ปั๊บก็พนักงานกลับหมดอะไรหมดปั๊บเขาก็จะเอาเงินจากแคชเชียร์เนี่ยมานั่งนับเช็ค
ครับ อืม อืม
บัญชี ระหว่างที่เขานั่งอยู่เนี่ยเขาจะได้ยินเสียง คนใส่รองเท้าส้นสูงเดินต๊อกแต๊กก๊อกแก๊กอยู่หน้าห้องเขาห้องทำงาน
ครับ อืม
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะพนักงานคนไหนยังไม่กลับ ก็เลยเดินออกมาดูปรากฏว่าดูที่พอเดินออกไปที่ประตูเนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็ล็อกแล้ว
อือฮึ ครับ
นะฮะเพราะว่าก่อนจะล็อกก่อนจะเช็คเงินนี่เขาต้องล็อกก่อนไงเดี๋ยวเกิดมีใครบุกเข้ามาคืนนึงมันขายได้ตั้งหลายแสนบาทนะฮะเมื่อก่อน
อืม ครับอืมๆๆ
ก็เลย มาตรวจดูประตูปรากฏว่ามันล็อกเขาก็เลยเริ่มเดินไล่หาแล้วเอ๊ะพนักงานคนไหนยังไม่กลับเดินจนทั่วหมดละ
ครับ อืม ครับ เออๆ
ก็ไม่มีใคร ก็เอ๊ะนึกว่าหูแว่วก็เลยเดินเข้าไปนั่งทำงานเช็คบัญชีต่อ
อือฮึ ครับ
ก็เดี๋ยวก็มีอีกละก็ตักตักเสียงรองเท้าส้นสูงนะครับ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกคือเขาแบบเขาทำงานตรงนี้มาเยอะเขาบอกว่ามันมีประสบการณ์เขาบอกว่า
ครับครับ อืม
สงสัยจะผีแน่ๆ
ครับ
แต่เขาก็ไม่เป็นไรก็ก็ยกแล้วก็ยกมือแล้วก็ไหว้บอกว่า
อืม
ก็อยู่เป็นเพื่อนนะอย่า
ครับ
มาแกล้งอย่ามาอะไรนะ
อ้อๆๆๆๆ
นะฮะ แล้วเขาก็ไปวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปสอบถามจากคนที่เขาเซ้งมา
ครับ อืมๆๆ
ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนี้มีตัวตนจริงๆนะครับ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
สมัยที่เขาทำงานเนี่ยปรากฏว่าไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดเนี่ยตอนที่เขาเป็นพนักงานที่นี่ใช่ครับ
ครับ ที่นี่ อ๋ออ๋อ
แล้วก็ ตกเลือดที่กลางฟลอร์
ครับ อืม
เพื่อนๆคือเขาใส่ผ้าอนามัยมาด้วย
ครับ
เพื่อนๆก็นึกว่า เป็นประจำเดือน
อืม
ก็เลยอุ้มไปนอนไว้ในห้องพักของ
ครับ
พนักงาน
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาก็เสียชีวิตในนั้น
เสียชีวิตณที่ทำงานตรงนั้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วเขาพูดลักษณะได้ถูกด้วยนะ
ครับ
<laughs> เหมือนกัน
เหมือนกับที่พี่ชมพูเห็นเลยคือบอกลักษณะมาเนี่ยตรงกันเป๊ะ
ใช่เขาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมบอกใช่ครับเย้ใช่เลย
อืมอืมอืม ครับ
อ๋องั้นใช่ละ
โอ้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 
ผมก็บอกว่าอุ้ย ตอนหลังซ้อมนี่แบบจะกลัวมากไม่ยอมนั่งหันหลังหากระจกอีกแล้ว
ครับ อ๋อแล้วพี่ชมพูไปทำบุญให้เธอไหมครับ
ก็ทำครับ
อืม
คือพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะไปซื้อบริจาคซื้อโลงนะครับค่อนข้างบ่อย
ครับ อืมฮึ ครับ
เดือนสองเดือนหนอะไรเงี้ย
โอ้ โอ้
ครับ
นั่นแสดงว่าเหตุการณ์นี้ก็คือตัวพี่ชมพูเนี่ยเจอคนเดียวแต่ว่าคนอื่นในวงเนี่ยไม่เจอไม่เห็นเลย
เห็นคนเดียว แล้วเห็นในกระจกแปลกไหมมันเหมือนเวลาเราดูหนังผีที่บอกว่า
เออเออ ครับ
เห็นตัวแต่ในกระจกไม่มีแต่ของพี่คือมองแล้วไม่มีแต่มีในกระจก
อืม ครับ โอ้โห อ๋อนั่นเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวหรือเปล่าพี่ชมพูที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
หลายครั้งเลยที่เจอสมัยก่อนนี่เจอหลายครั้งบ่อยมาก
มีเหตุการณ์หลายครั้งเพราะว่าอย่างพี่ชมพูเนี่ย เวลาไปเดินสาย
เจอปีละหนสองหนนะฮะ
เหรอฮะเวลามีไปเดินสายตามต่างจังหวัดอะไรต้องเล่นคอนเสิร์ตผมว่าต้องมีนะ
มีอุ้ยเจอ
โอ้โอ้ที่เห็นจัดจะเลยมีไหมพี่
มีครับ
เหรอฮะ
เห็นจ่าๆนี่
โอ้
เราจะฟังไหม
เอาสิเอาซะหน่อยพี่
<laughs> ที่สุรินทร์ครับ
อือหือ
ตอนนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เจอคนเดียวด้วยแต่ว่าเจอหลายคนเพียงแต่ว่าเจอคนละครั้งกันแต่วันเดียวกันแล้วก็ช่วงเป็นคืองี้ครับเลิกเล่นดนตรีตอนบ่ายตอนตี
ครับ อืมอืม อืม ครับ
3
อืม
เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นมีคอนเสิร์ต
ครับ
ก็ สมัยก่อนเนี่ยเราเดินทางด้วยรถตู้ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินเหมือนสมัยนี้นะครับ
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็ รถตู้ก็จะมารับ
ครับ
ที่เราเล่นที่สุดท้ายนะครับ
อืม
เตรียมตัวอะไรกันกับจากกระเป๋าขึ้นรถก็ประมาณตี 4ก็ออก
ครับ
จากกรุงเทพ
อืมฮึ
ขับไปก็ไม่เร็วมากนะครับรถตู้90 100 110อะไรประมาณนี้
อืมอืม
ก็จะไปถึงที่สุรินทร์เนี่ยประมาณสักบ่ายสักเที่ยงหรือบ่ายนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วตอนเช้าๆเราจะตื่นแวะทานอาหารกันก่อน
ครับ อืม อืมฮึ
ตรงกลางทาง
ครับ
พอไปถึงเนี่ยก็เข้าเช็คที่โรงแรมประมาณเที่ยงกว่าๆบ่ายโมง
อืม
ก็ปรากฏว่าเป็นไม่ใช่เป็นโรงแรมที่เป็นตึกสูงๆนะครับแต่เป็นแบบเป็นบังกะโลเป็นโรงแรมคล้ายๆบ้านรูดนะครับแต่เป็นบังกะโล
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
เป็นตัว L
อืม
เข้าไปเนี่ยพี่ก็จะได้ห้องริมในสุดของตัว
ครับ
L นะครับ
อืม
แล้วก็ อีกสองห้องของเพื่อนเนี่ยจะอยู่
ครับ
โซนต้นๆก็ปรากฏว่าเข้าไปแล้วเนี่ย
อืม
พี่ก็ นอนคนเดียวนะครับ
อืมฮึ
นอนในห้อง แล้วก็หลับไป
ครับ
ปรากฏว่า โรงแรมต่างจังหวัดนะครับพอจะนึกออกไหมว่าจะเป็น
อืมอืมอืม
สตู
ครับ
สีขาวๆมีโฟไมก้าข้างบนแล้วก็มีกระจกแผ่นยาวๆ
อ่าฮะ อืม อืมฮึ
ติดผนังนะฮะ
ครับ
พี่ก็นอนหลับไปนะครับนอนตะแคงขวา ในฝันว่ามีเปรตกับ
อืม
กุมารทอง
ครับ
อยู่ในห้องสองตัว
เห็นเป็นเปรตเลย
คืออันนั้นฝันนะฮะฝันก็คือว่าเห็นเป็นเด็กกุมารเป็นกุมารทองไงเป็นเด็กไว้จุกไว้แกละนะฮะ
โอ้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  ครับ อืม ครับครับ
ไว้จุกสิเนาะ แล้วก็นุ่งผ้า
อืม
แล้วก็ไม่ใส่เสื้อตัวดำๆเปื้อนแบบเปื้อนดินเปื้อนถ่านอะไรเงี้ย
ครับ อ่ากระหม่อมกระแมมอืม
ใช่ใช่ ก็วิ่งเล่นอยู่
ครับ
นะครับแล้วส่วนเปรตเนี่ยยืนอยู่ปลายเท้าของพี่
อืมอืม
แล้วก็กำลังเอามือเอื้อมมาลูบไล้ตัวพี่
ครับ
ในฝันเนี่ยความรู้สึกคือมันอึดอัดมาก
อืม
นะครับมันก็ที่เขาเรียกว่าผีอำนั่นมั้ง
ครับครับ
ก็ พยายามดิ้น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 แล้วก็ สะดุ้งตื่น <coughs> ขึ้นมาก็ปรากฏว่าโอ้ยดีใจฝัน
อืม อืม ครับ
ทีนี้ ไอ้ความที่เป็นคนกลัวผีนะครับ
อ๋ออ๋อ
มันก็เลยยังผวาอยู่
ครับ
ทีนี้ในห้องเนี่ยมันจะปิดไฟแต่ว่าตอนบ่ายสองเนี่ยแสงมันจะลอดจากประตู
อืม ครับ
ร่องประตูเข้ามา
อืม
ก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
พี่ก็เลย กลัวนะก็คือผวาฝันแล้วเอ๊ะมันอยู่จริงปะวะ
อืมอืม ครับ
พี่ก็โยกตัวคือไม่กล้าหันกลับไปมองนะ
โอ้
ไม่กล้าหันกลับไปมองปรากฏว่าพี่ก็โยกตัวขึ้นมองจากกระจกอะ
ครับ
พี่ก็เห็นในกระจกอะหลังพี่เนี่ย
อ๋อ
ตรงที่ระหว่างเตียงกับแอร์ตั้งนะครับ
อ่าฮะ
ไอเด็ก ไอเด็กกระมอมกระแมมเนี่ย
เฮ้ย
นั่งคุกเข่า
อุ้ย
นั่งอยู่กับพื้นนะครับคุกเข่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า
เออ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 
เอาศอกเนี่ยชันมาบนที่นอน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ขนหัวนี่ลุกฟูอีกแล้ว
อุ้ยขนลุก
ชันมาบนที่นอนเลยแล้วที่เห็นจากกระจกนะแล้วก็มองเฉยๆไม่ได้หลอกอะไรนะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
คือเหมือนกับแบบนั่งมองพี่มองผมไม่เหรอครับอะไรเงี้ย
เออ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 
นั่งมาตาแป๊ว
ครับ
เราก็แบบโอ้โห ความคิดป๋องเชื่อไหมว่าความคิดมันเร็วมากพี่คิดเร็วมากในช่วงไม่กี่วินาทีคือ
ครับ อืม ครับ
เฮ้ยมันมีไอ้นั่นอีกตัวนี่หว่าเฮ้ยมันอย่างนี้นะ
อืม
นึกถึงไอ้ตัวเปรตที่อยู่ปลายเท้า
ครับครับ
ปรากฏว่าพี่ก็เลยรีบเหลือบตาไปมอง
อ๋อ
เห็นเป็นความ มันไม่เห็นเป็นตัวนะครับ
ครับ
เห็นเป็นแบบเงาดำเงาดำเลือนน่ะ
อืม อืม
สูงขึ้นถึงเพดานนะครับเป็นเห็นเป็นแขนเป็นขา
ครับ โอ้โห
อยู่ปลายเท้า
โอ้
คือไม่เห็นเป็นตัว
ครับ
เห็นเป็นแบบเห็นเป็น ความมืดที่มันมืดมืดกว่าความมืดในห้องอ่ะ
โอ้ ความดำที่เข้มกว่าความมืด
เข้มกว่าเข้มกว่าแสงในห้อง
อืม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 
เห็นเป็นเงาลาง
ครับ
เลือนๆแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เห็นโปร่งๆนะแต่หมายความว่า
อ๋อ
ตัวเขาเนี่ยมันไม่มีรูปร่างที่แน่นอน
ครับ ครับ
มันเลื้อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้
โอ้โหแล้วทำยังไงพี่
เท่านั้นแหละ พี่คิดเฮ้ยมันมีจริงๆเว้ยแต่จากพี่นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวนะ
โอ้ ครับ
วิ่งกระโจนออกแบบจากห้องเลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็วิ่งไปที่ห้องเพื่อน
ครับ
ปรากฏว่า ห้องนึงเนี่ยไม่มีคนอยู่อีกห้องนึงเขานั่งคุยกันอยู่2 3 3 4 คน
อืม ครับ
ก็เลยวิ่งเข้าไปแล้วก็โวยวายเอสโลใหญ่
อืมอืม
ก็นั่งก็เขาก็ถามพี่ก็เลยเล่าให้ฟังระหว่างที่เล่าอยู่อีกห้องนึงเนี่ยเขาเดินเข้ามา
ครับ อ๋อ ครับ
คือเขาออกไปข้างนอกกัน
อืม
นะครับพอพี่เล่าให้เขาฟังเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยเมื่อกี้เขามาถึงเขาก็เจอเลย
เอา
ระหว่างที่เขากำลังเอาเสื้อผ้าจัดออกจากกระเป๋าแล้วใส่ตู้เนี่ยก็มีเสียงเคาะประตูป๊อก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 
อ๋อ ครับครับ
เขาก็เก็บเสื้อผ้าแล้วก็เดินมาเปิดปรากฏว่าไม่มีใคร
อืม ครับ
เขาก็อ้าวสงนึกว่า ปิงเนี่ยเขามาเคาะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ เขามาเปิดช้าไงเพราะว่าเขากำลังเก็บเสื้อผ้าอยู่เขาเดินมาเปิดช้าก็เลยนึกว่ายังไม่มา
อืม ครับ อืม
รอไม่ไหวก็เลยเดินไปก่อน
ครับ
สักพอเขาเดินออกไปเก็บเสื้อผ้าต่อไปทำนู่นทำนี่ก็ยังมีเสียงเคาะประตูขึ้นมาอีก
อืม
เขาก็รีบมาเปิดปรากฏว่าก็ไม่มีใคร
ครับ
เขาก็เลยอ๋อสงสัยมันแกล้ง
อ๋อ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 
ก็เลยยืนรออยู่เลย
ครับ
นะครับแล้ว พอมีเสียงเคาะอีกเนี่ย
อืม
ป๊อกป๊อกป๊อกเนี่ยเขารีบเปิดกะให้แบบให้ชนมืออ่ะ
ครับ
กะให้ชนมือเพราะว่าเสียงที่บอกมันเป็นบังกะโลอะครับเป็นโรงแรมม่านรูดแล้วก็ห้องข้างๆเนี่ยเหมือนมันปีนข้ามไอ้ที่กั้นมาแล้วก็เอื้อมมือมาเคาะได้ไง
อืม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  ครับ อือฮึ
เขาไม่กลัวสองคนนะครับมือคีย์บอร์ดสองคนเขาก็เลย
โอ้โห แต่ตัวพี่ชมพูเนี่ยกลัว
กลัว
แต่ก็ยอม
ไม่กลัวเหรอป๋องไม่กลัวเหรอผีอ่ะ
คือผมมากลัวผีแต่ว่าอย่างพี่ชมพูเนี่ยกลัวแต่ยังนอนคนเดียวได้
มันกลางวันไง
อ๋อมันกลางวันก็ยังพอ
มันบ่ายโมงอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะมา
คือไม่คิดว่าไอการนอนคนเดียวตอนกลางวันจะเจอแบบนี้
ไอ้กลางคืนเนี่ยไม่ได้พี่ในขนาดเมื่อก่อนเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยนะ
อืม ครับครับ
อาบน้ำนี่เพื่อนต้องยืนเฝ้าหน้าห้อง
โอ้โอ้โอ้นี่แสดงว่าเป็นคนกลัวพอกับผมเลย
คือต้องยืนเฝ้าเลยแล้วแบบเวลานั้นจะเรียกมันตลอดเวลามันเงียบไป
อืม ครับ
โลด
อ๋ออ๋อ
อยู่นะเว้ย
ครับเออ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 
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเออฮะ
แล้วพอเขาไล่ฟังพี่ก็เลยบอกกันเนี่ยบอกว่าเจออย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าอ๋อไปงั้นอยู่ไม่ไหวละ
อืม ครับ
แล้วพี่ก็เลยเดิน
อ๋อ
ชวนกันยกทั้งวงเลยนะ
ครับ
เดินมาที่ ตรงไม้หินอ่อนที่มีศาลพระภูมิตรงที่เด็กเฝ้าโรงแรมเขานั่งกันอยู่
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ
ก็ไปถามเขาเฮ้ยน้อง
เออ
ที่นี่มีผีเปล่า
เขาบอกไหม
เขาบอกว่า
อืม
ไม่รู้ดิพี่ผมมาทำได้เดือนกว่า
ครับ
แล้วถามเลยถามบอกแล้วมีคนเขาเล่าป่ะเจ้าของเขาบอกไหมหรือว่าพนักงานเก่าเขาบอกไหมว่ามีหรือเปล่าเขาบอกมีครับพี่
อืม ครับ อืมโอ้โห
บอกเหรอห้องไหน เพราะห้องนั้นแหละครับห้องมุมที่พี่อยู่เขาบอกว่ามี
ก็คือห้องที่พี่ชมพูพักนั่นแหละ
ห้องสุดท้ายอ่ะแล้วพี่ก็บอกเฮ้ยแล้วให้พี่นอนได้ไงเล่า
โอ้โห อืม
เอาไม่รู้นี่พี่ก็เพราะพี่เข้ามาแล้วมันเหลืออยู่แค่3ห้องผมก็เลยเปิดให้พี่แล้วก็อีกอย่างผมไม่เห็นมีใครเคยโดนหลอกเลยตอนนี้ตั้งแต่ผมมาทำงาน
ครับ โอ้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พี่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพี่เจออย่างนี้
อื
อย่างนี้อย่าง
ม
มันบอกน้องเขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
โอ้โห ครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่เฮ้ยพี่มานี่มานี่สิผมมาจะมาดูเลย
อืม
มันก็ลากพี่ทั้งวงเลยเดินไปจนถึงห้องหน้าห้องพี่นะ
ครับครับ อืม
แล้วก็เลยไปนิดนึงไอ้สุด
ครับ
ห้องเนี่ย
อืม
มันจะเป็นป่าหญ้า
ครับ
แล้วป่าหญ้าไอ้ข้างห้องพี่เนี่ยมีศาลเพียงตาผุๆอยู่2ศาล
อืม
ข้างห้องพี่เลยอ่ะ
ครับ โอ้โห
พี่เลยบอกโอ้น้องแม่นแล้ว
โอ้โหนี่เจอเต็มเต็ม
โอ้แบบอันเนี้ยคือแบบ
อ๋อฮะ
ตอนแรกเรานึกว่าฝันไง
ครับครับ
เขาคงฝันนั่นแหละ
โอ้ ไม่แล้วดวงพี่เนี่ยเป็นอะไรกับกระจก
ไม่รู้พี่จะเห็นผ่านกระจก
จะเห็นผ่านกระจกเนี่ยสองทีเลยนะ โอ้โอ้แต่น่ากลัวมากพี่ชมพู
แต่ไอตัวเป็ดนั้นไม่เห็นผ่านกระจกนะ
อ๋ออันนั้นคือเห็นจริงแหละแต่ว่าไอ้เด็กอะเห็นผ่านกระจกแล้วก็ผู้หญิงตอนที่เรื่องแรกก็เห็นผ่านกระจก
ใช่
โอ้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 นี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ให้ฟัง <laughs> นะครับพี่ชมพูวันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติ
ก็ว่าจะไม่ใช้กระจกแล้ว ครับผม
The Shock นะครับโทรศัพท์มาพูดคุยกันถึงประสบการณ์ที่น่ากลัวตื่นเต้นนะครับ
ครับยินดี
เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ที่มันชวนสยองขวัญแบบนี้อย่าโทรมาเล่าอีกนะ โอ้นะครับสนุกดีพี่
ได้ครับได้
นะครับยังไงพี่ชมพูดูแลสุขภาพนะครับ
ครับผมเช่นกัน
นะครับ และงานตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ในส่วนของ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมีอะไรบ้างครับพี่ชมพู
ก็ดีครับกำลังทำศิลปินใหม่ๆกำลังมีโครงการใหม่ๆจะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ไม่ใช่ศิลปินใหม่นะครับเป็นโครงการเลยคือพี่จะทำอะไรมันๆเล่น
ครับ อืม ได้เลยพี่แล้วถ้ามีอะไรให้น้องรับใช้บอกนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยครับพี่ชมพูครับ
ยินดีครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้